อ๋อ
ลงไปในนั้นตลอดเขาก็เลยว่าเราไม่มีความพร้อม เราเราไม่เข้าใจว่ามันมัน
แต่กิจกรรมอะไรเรามีอยู่แล้ว
เรามีอยู่แล้วค่ะเราเอาอยู่แล้ว
ส่งใหม่ค่ะ
คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ตรงนี้แล้วก็เรื่องครูดีมีคุณธรรมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเยอะ เยอะบ่อย
ค่ะ เยอะค่ะเยอะค่ะแต่ว่าเป็นก็เต็ม
โอ้เยอะค่ะเยอะค่ะ
ป้ายเดียวในห้องเราก็เต็ม
ก็มาจาก
เกือบทุกสาขาค่ะของโรงเรียนมีทั้งปรัชญาเศรษฐศาสตร์
ทั้งหมดเลยค่ะท่าน คือถ้าจะมีอะไรที่มีการประเมินก็คือเราเรามีงานอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นเราเอาหน่อยนะ เราก็ส่งเสริมให้เข้าสู่กระบวนการ
ตัว ตัวนี้ที่ชนะเลิศโครงงานคุณธรรมของ
การคัดเลือก
มัคคนายกน้อยตามรอยธรรมะ
ของมูลนิธิ ใช่ใช่ค่ะของมูล
ต้องมีอาราธนาศีลอะไร
ใช่ค่ะได้หมด
ได้
ศีลนะ
เลยอารัธนาศีล
ยอมไม่ได้หรอก
ค่ะ
ตั้งชื่อภาษาอังกฤษด้วยนิวตัน
ใช่
ว่าไง
จึงจะเป็นทันสมัย
คำตอบ
มันถึงจะกลายเป็น theory ของเอ่อเรียกว่าเอ่อ เอ่อเป็น เขาเรียกอะไรคะเป็น process เป็น input output เอ่อเป็น input process แล้วก็ output เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็จะ
เป็นวัวนมนะเขาเลี้ยงวัวนมใช่ไหมอ๋อ
วันนมค่ะ
วัวก็กินดี
มะเขือเก็บไม่ได้มะนาวเราก็งามค่ะ
ธรรมชาตินั้นธรรมชาตินะ
ค่ะค่ะ
โอ้แต่มัน โอ้โหอุดมสมบูรณ์
อันนี้สลิดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเปิดเทอมเดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดกันแล้วค่ะทีนี้ค่ะ
มีที่เชียง
ตอนนี้เราไม่เยอะนะ
ไม่ใช่ส้มโอนะมะนาว
มะนาวค่ะ
มะนาว
มะนาวครับ
พื้นที่เราไม่ ต้องศูนย์อ๋อบ้านวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
เป็นทีมวิทยากรด้วย
เป็นค่ะเป็น เป็นศูนย์
อ๋อ ตอนนี้เขาเรียกว่ารับป้ายแล้วอะไรต่างไปถึงระดับประเมินระดับไหน
ค่ะป้ายแล้วค่ะคงสภาพแล้วค่ะ
แล้วบ้านคงสภาพเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้
ห้าปีแล้วค่ะห้าปีแล้วค่ะสี่
วันนั้นผมวันนั้นผมไปที่หนองคำแสนเขาก็คุยเรื่องนี้อยู่ว่า
ค่ะ
เรียนหนังสือ
ใช่
พัฒนาการเนี่ยเด็กมันจะฝัง
อย่างนี้ดีที่สุดการ
คิดได้
ให้เขาได้ตั้งแต่
คิดถ้าเด็กได้สังเกต
หยิบจับแล้วเรียนเนี่ยสมเด็จพระเทพท่านไปเห็นที่โรงเรียนตั้งแต่ปีห้าสองนะผมก็ไปดูข้อมูลอย่างนี้
ใช่ ใช่
พอท่านโทรไปเห็นปั๊บ คือ get idea นะพี่เด็กเราทำได้ โดยวิถีชีวิตคนไทยเด็กมันอยู่กับการหยิบการจับในครอบครัว
ใช่ นี่แหละค่ะเป็นในส่วนนี้
ทำไมเด็กต่างชาติเขาถึงมีไอเดียเก่งก็เพราะ
เพราะเขาคิดได้ เพราะ
เด็กเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้น
ใช่
น่าจะทำต่อเนื่องนะ
ทำทำ
ขอบคุณมากเลย
อันนี้เขาจะทำเอ่อ
กำลังจัดห้องอยู่
เรื่องของผักผักชี
อืม
ผักชีลาเพราะว่าเราจะเตรียมทำเกียรติบัตรขั้นที่สองโดยมีพืชศึกษาเพิ่มเติมคือผักชีลาวนี่ก็เพราะต้องเรียนรู้ตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะทีนี้เรียนรู้เรื่องของอนุบาลไปเลย
อืม นี่แหละ ผมผมมีความรู้สึกว่าครูที่จบอนุบาลแล้วมาจับเรื่องบางยาสาร ทุกคนจะมีเป้าหมายในการครูแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าเด็กพัฒนาได้ เด็กจะมีพื้นฐานการคิดซึ่งเขาแก้ปัญหาทำเป็นเนาะ
เราผู้ปกครองค่ะ จองค่ะพอถึงเวลาครูจีลูกจะได้อยู่กับครูไหมอะไรต่างๆ
มันมีกี่ห้องเหรออนุบาลสาม
อนุบาลมีสามค่ะ
สามค่ะ
ต้องจับฉลากกันนะ
อนุบาลสองสามห้องไม่ค่ะอนุบาลสองสามห้องแล้วค่ะอนุบาลสามสามห้องรวมเป็นหกห้อง
ถึงเวลาเราก็บอกไม่เป็นไรครูคนไหนก็ดีหมดแหละ
แชร์กิจกรรมก็แชร์กิจกรรมกันหมด
ใช่ค่ะ
บางคนก็บอก
ครูครู
เป็นสื่อคณิตศาสตร์ที่หนูทำเพิ่มเติมขึ้นมา
อ๋อ นี่ติดเป็นแผ่นแม่เหล็กใช่ไหม
ค่ะได้ทำเอง
นี่เป็นกระดานแม่เหล็กค่ะกระดาน
ค่ะวิทยาการไม่
มันใช้คู่กันอย่างนี้
เหล็กเล็ก ค่ะ
ค่ะไม่ไม่เป็นคนละกิจกรรมแต่ว่านั้นค่ะเป็นคำ
คือเด็ก
มีรายงานให้ทำ
คือเด็กกระบวนการสามอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คิดแล้วก็ทำ
เด็กจะเลือกวารสารกิจกรรม
การดู
แล้วก็
ค่ะ
รีวิว
นำเสนอได้
ค่ะนำเสนอได้
มันก็เป็นกระบวนการเรียนรู้กระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ที่โอเค
มีตะกร้าของเขาเห็นไหมตะกร้าจะวางอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วใส่โมเดลใน
จะมีมีงานของเขาอะค่ะ
สำคัญอดทนและรอคอยเนาะผมความเข้าใจอย่างนี้นะ
ค่ะใช่
ใช่ค่ะใช่
ถ้าครูแบบครูสมาธิสั้นก็ไม่ไหวนะ
ครู ใช่ค่ะใช่
เด็กครูต้องอดทนรอฟังเด็กอดทนรอให้เขา
รอ เราเราจะแบบเอาตามใจเราไม่ได้เอาให้ทันใจทันควัน
ใช่ใช่ ถ้าผ่านกิจกรรมนี้ไปแล้วสองสามครั้งเด็กเริ่ม ก็จะลื่นไหลอะนะ
เริ่มจะจำได้ครั้งแรกๆนี่ยากนิดหนึ่งค่ะเพราะว่าเด็กเยอะ
ใช่ใช่
ทีนี้เสร็จแล้วว่าเด็กต้องรู้จักรอคอยเขาจะเรียงตามเลขที่เลยที่หนึ่งหนูเลือกทำอะไรบ้าง
ดู ใช้เวลา
เขาก็ต้องกลับไปรอที่หนึ่งก่อน
เนี่ยที่ที่นั่งเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
อ่า
จะบอกเป็นเป็นเขา A กลุ่ม A กลุ่ม B เห็นไหมคะกลุ่ม A กลุ่ม B
สลับกันเรียน
อ๋อ
จะสลับหมุนเวียนค่ะเราสลับ
ช่วงโควิด
ใช่
หมุนเวียน
นี่จะสลับกันเรียน
เรียกว่าอดทนรอคอย ทั้งครูทั้งเด็ก แล้วกิจกรรม HighScope รู้สึกล่าสุดก็อนุบาลเสริมใบก็จะเป็น HighScope ไปที่เมื่อกี้เลย
ใช่ ค่ะช่วงนี้จะเป็น HighScope แล้วก็เต็ม
ที่สระบุรีก็เชิญเชิญวิทยากรจะมีวิทยากรหลักๆนะที่เขาเชิญเชิญกันนะ
ค่ะ
อายุเยอะแล้วแหละก็จะพูดเรื่อง HighScope จำชื่อท่านไม่ได้ชื่อเพราะมากเลยเป็นผู้ใหญ่นะ
ก็เราไปอบรมอยู่ที่กรุงเทพกัน
ใช่
มีมีสองสามคนไปอบรมที่กรุงเทพก็เป็นน่าจะเป็นด็อกเตอร์ที่ที่อยู่โรงเรียนเอกชนเนาะตอนนี้
ก็เรียนดี
ค่ะค่ะสอนเด็ก
มาอยู่ ค่ะเป็น ค่ะ
ก็ถามว่าเขาสอนเรื่องอะไรเขาอบรมเรื่องอะไร เรานั่งสังเกตว่าอ๋อ concept มันคืออย่างนี้เราจะจะจำได้ เวลาเราออกมาเยี่ยมโรงเรียนอ๋อเราก็จะเรื่องนี้ เป็นยังไงก็คุยกับครูนะ
ที่ที่นี่ก็จะให้ครูสรุปรายงานให้ฟังตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ดี
แผนค่ะแผน
ของเอ่องาน แล้วต้องส่งให้ตรวจเป็นประจำเพื่อว่าเขาจะดูนโยบายเราด้วยไม่ใช่ว่าผอจะมาเข้มงวดกับเรานะแต่นโยบายข้างบนมาเพราะนั้นมันจึงงานนโยบายจึงเดินได้เพราะว่าคุณครูรับรู้
ดีมากดีมาก การันตี รู้หรือยังการันตีครูรู้วิทยาศาสตร์ HighScope มันจะเป็นอะไรที่เด็กได้พัฒนาการ
เรียกว่ามันเป็นกิจกรรมที่พัฒนาการเด็กได้อย่าง
พัฒนาการเนาะ เรียนรู้เกิดพัฒนาการ